ของมิวนะคะ ต้องเจอผู้คนมากมายใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาค่ะ ต้องพร้อมตลอดเวลาทั้งรูปร่างหน้าตาและความคิดค่ะ สมัยนี้คู่แข่งในวงการเยอะค่ะ ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ถ้าหมองคราวนี้จบเลยนะคะ เคล็ดลับเหรอคะ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ Linzia ค่ะ ไม่ใช่คนนะคะ Linzia ของมิวกล่องนี้นี่เองค่ะ
Linzia ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสาวใสปิ๊ง ด้วยคุณค่าจากแอลกลูตาไทโอน สารสกัดจาก rosehip เมล็ดองุ่น กรดอัลฟาไลโปอิก และโคเอนไซม์คิวเทน ช่วยคุณขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ สวยใสปิ๊งแบบเซเลบริตี้
ทำงานไปเรื่อยๆ รู้สึกผิวหมองคล้ำ จนพี่ตากล้องทัก แต่พอดูแลตัวเองด้วย Linzia ผิวพรรณสดใสขาวปิ๊งกว่าเดิมอีกค่ะ มีแต่คนนึกว่ามิวเป็นดารา ไม่ใช่ค่ะ มิวก็แค่เป็นพริตตี้ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ลองดูสิคะ แล้วคุณจะรัก Linzia แบบมิวค่ะ
Linzia ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ให้คุณขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ สวยใสปิ๊งแบบเซเลบริตี้